สวัสดีครับอยู่กับผม JOHN Racing ครับ วันนี้จะมาทำ
แม่นบ่ครับแม่นบ่
ห้าสี่นะครับ
โอ้
คันนี้เลยนะครับนะครับ
ไป
ห้าสี่ลาซาด้านะครับกำลังจะทำนะครับ
คือคือบอกว่า
นะครับเครื่องมืออุปกรณ์
โอ้ยจะตีว่า
นี่ครับกำลังรื้อนะครับ
เอากูผากเอากูกูว่าแล้ว
นี่ครับชุดห้าสี่มิลนะครับ ชุด ชุดห้าสี่มิลนะครับ ว้าแต่ละเสียง
ตายป่ะนะ
นี่ครับลูกห้าสี่ห้าสิบสี่มิลนะครับ สองห้าสามได้ห้าสี่นะครับ ประเก็นฝาทองแดงนะครับ
ดึงดึง
มาไปสิ
ก็ ครับกำลังจะถอด แคมนะครับ ถอดเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับ
ไอ้สวกกำลังก่อนนะครับ เฮ็ดอย่างไวครับนั่นนั่น
ยังอ่ะคือเต้นดอกแม่นพื้นที่เต็มเหรอ
บ่หอย
ครับ พ่อ
อืม
นี่ครับก็ถอดฝานะครับ เดี๋ยวหาแนน
ถอดฟ้าฟ้าด้วยนี่ฟ้าฟ้าฟ้า เคยเห็นยี่บ่ฟ้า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 
นี่มันก็
ฮะ เออเห็นบ่เปิดดอก อยู่ในห้องไม่บ่
ใส่
เออบ่หูดอก
ในเงื่อนก็บ่มี
ไทยเบิ่งกล้องเมื่อกี้
เออบ่มีเงินบ่มีเงิน
ครับฝาเดิมนะครับ ตัวนี้
ฝาเดิมดำไปดื้อเลยครับโอ้มันก้อนถ่าน
จะเปลี่ยน จะเปลี่ยนนะครับ ลองวัดกำลังอัดดูครับ ครับ ตัดดูนะครับ
โอ้ย โอ้ย
ตัดไปตัดไป
โอ้ยโอ้ย
เฝ้าเฝ้าพื้นที่พื้นที่สิเต็ม
เอาดึงเกิดไปเนี่ย โอ้โห ลองทายวะ
ได้สองร้อย พี เอส ไอ นะครับ กำลังอัดลูกห้าสิบสี่ลาซาด้านะครับ ครับยิ้มด้วยครับ
ยืมทายได้สิ ออกแน่บัด
สตาร์ทเบิ่งจักบาทยันเบิ่งจักบาท
โอ้
เออพ่อ
บ่ไปแล้ว
ชุดแล้วครับสองร้อย ได้สองร้อยนะครับ
โอ้โหเบาะหานะครับเรื่องเบาะหา
เก็บไว้นะครับเก็บไว้เหมือนเดิม โปรเจกต์ต่อไป ไล่ อี แปดห้า นะครับคันนี้ เดี๋ยว มาดู รอดูรันอินนะครับ ไป